สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้กันต่อเลยนะครับโอ้โหต่างดาวครับได้เฮแล้วครับตกลงกับยุงทองคว้าตัวราฟินญาครับ58ล้านยูโรบวกกับ add-on ด้วยนะครับน่าจะจบแล้วนะครับ รายงานระบุว่าบาร์เซโลนาครับบรรลุข้อตกลงกับลีดส์ยูไนเต็ดครับเพื่อคว้าตัวราฟินญาครับเข้าสู่ทีมในราคา58ล้านยูโรบวกกับ add-on ด้วยนะฮะ แข้งทีมชาติบราซิลครับต้องการที่จะย้ายมาซบบาร์ซ่ามาโดยตลอดให้หลังทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุยกันมาหลายเดือนว่าติดที่จำเป็นต้องตกลงกับลีดส์ยูไนเต็ดด้วยนะครับสโมสรอย่างเชลซีเองเนี่ยให้ความสนใจในตัวเขาและตกลงกับยุงทองในเรื่องของค่าตัวได้สำเร็จที่55ล้านปอนด์แต่การเจรจากับนักเตะไม่มีความคืบหน้าครับเพราะว่าราฟินญาเนี่ยอยากย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนานะครับ ท้ายที่สุดแล้วครับต่างดาวบาร์ซ่าเนี่ยก็ตัดสินใจยื่นข้อเสนอเป็นเงิน58ล้านยูโรนะครับบวก add-on ที่จะทำให้ค่าตัวของเขาเนี่ยขยับขึ้นไปจบที่67ล้านยูโรแต่ว่าเป็นฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวดังเนี่ยบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยบรรลุข้อตกลงกันแล้วโดยที่นักเตะเนี่ยจะได้รับสัญญายาวไปจนถึงปี 2027 นะครับขณะที่ทางแร็กชวันครับสื่อของแดนกระทิงดูเองเนี่ยก็บอกว่าราฟินญาเนี่ยจะเดินทางมาถึงเมืองบาร์เซโลนาในวันนี้แถมเขามีเอกสารพร้อมสำหรับเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกากับทีมด้วยนะครับโอ้โห ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วสำหรับราฟินญานะครับเพราะว่าน่าจะไปบาร์เซโลนาในวันนี้ด้วยนะครับก็น่าจะจบกันที่58ล้านยูโรบวกกับ add-on นะฮะสำหรับบาร์เซโลนากับราฟินญานะครับต้องดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงสายๆเที่ยงครับสวีดัสสวัสดีครับ